หมากแรดิส คุณนะพี่น้องหัวบักใหญ่ พูน สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายสิไปสวนสิพาไปเก็บไอ้ ไปเอาหมากแรดิสแต่ว่าก่อนสิไปยายสิมาเอา หน่อไม้ฝรั่งสะก่อน มันกำลังขึ้นพี่น้องมามามาเบิ่งกัน มาเก็บมานี่จ้า นี่ยายบ่ได้มาเอาหลายมือมันก็กำลังขึ้น บ่หลายนอหรอกพี่น้องหกเจ็ดนอ มามามาหากัน นี่ อันนี้อุ้ยหนอใหญ่คักนี่ตัวนี้ โกะ พูน อันนี้ก็ ว้าย โกะ โจะลงไปอีกก่อน นี่ ไปลวกกินกับแก้วพี่น้องเลย อีกอันหนึ่ง นี่ มาหอดสวนแล้วจ้าพี่น้อง มามาเก็บหมากอันนี้กัน เบิ่งแน่พุ่น หมากแรดิส พุ่นนะพี่น้องหัวบักใหญ่ พุ่น อ่า เป็นหัวไว้ไว้ ปลูกแค่เดือนเดียวก็ได้กินหัวแล้วพี่น้อง เบิ่งที่ละ น่ะ พูดละ ตัวรีบก็มี ตัวนี้ยังไม่ทันเป็นหัว พักไว้ก่อน เอาทั้งที่มันเป็นหัวก่อนเนาะพี่น้อง นี่ นี่จ้า โอ้พูด โอ้พูด โอ้มวนหลาย พูด ตกสองสามมัด โอ้ ตัวยังพันเป็นหัว กันนี่ ปล่อยไว้ เอาทางนี้เบิ้ง เป็นหัวแต่ย่างโอ้ยหัวบ่ทันใหญ่ นี่หัวยังหน่อยอยู่ตัวนี้ อันนี้หัวใหญ่แล้ว เอาก็สิเลือกเอาหัวใหญ่ๆ นี่ ราดิเชียน นี่พี่น้อง นี่หัวหน่อย เบิ่งเบิ่ง ปาดหัวนี่มาใหญ่คักแท้ นี่นี่ก็ใหญ่ อันนี้ ใหญ่เป็นได ปาดหัวใหญ่ พูดล่ะ พูดนะ โอ้ยพูดนะ พูดนะหัวบักใหญ่บักใหญ่ พี่น้องเอ้ยพูด ปาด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 ปาทนกิน หัวบักใหญ่บักใหญ่เลย ปาดพี่น้องเอ้ย กินบ่ทนกินบ่ทน พี่ แล้วก็สิเอา หมากโคดบีน้ำหน่วยหนึ่ง นี่พี่น้อง โอ้แดดแดด หมากโคลบี หมากแร่ดิด กูละ แดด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  พี่น้องเอ้ย จะสะอ่อน สะออนบ่พี่น้อง <laughs> จ้า เป็นจังไดพี่น้องงามบ่ ปลูกเองตามธรรมชาติ ปลูกไว้เดือนเดียวก็ได้เก็บแล้วพี่น้องปลูกง่ายง่ายเพิ่นขึ้นเป็นหัวไวไว คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายก็ สิขอโตวกลับบ้านก่อน จังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ จังพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า บ๊ายบาย